สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวแปลกๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ งานสงกรานต์บ้านเราสาดน้ำ แล้วเทศกาลประเทศอื่นเขาสาดอะไรกันบ้าง ถ้าพูดถึงเทศกาลสงกรานต์เราก็จะนึกถึงการเล่นสาดน้ำกันเสียเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมล่ะครับ แต่คุณอาจไม่รู้เลยว่าในหลายๆประเทศเองก็มีการเล่นสาดน้ำคล้ายๆกับการเล่นสงกรานต์เช่นกัน แต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ไม่ใช่แค่การสาดน้ำแต่ในบางประเทศเองก็มีการใช้สิ่งของแปลกๆมาสาดกันจนเละเทะยิ่งกว่าการใช้น้ำในบ้านเราเสียอีกนะครับ วันนี้เราจึงจะขอพาทุกท่านมาชมเทศกาลสาดของต่างประเทศ มาลองดูกันว่าจะมีเทศกาลไหนที่หยิบอะไรมาสาดกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่เทศกาลแรกกันเลยนะครับ สาดสีในเทศกาลโฮลี่ประเทศอินเดีย โฮลี่ถือเป็นเทศกาลที่เกิดขึ้นในช่วงต้นของฤดูใบไม้ผลิที่รู้จักกันดีว่าเป็นเทศกาลสาดสี โดยผู้คนจะสาดสีที่ผสมมาจากผงสีต่างๆ ซึ่งสีแต่ละสีก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป อาทิเช่น สีแดงหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเขียวหมายถึงพละกำลัง สีน้ำเงินหมายถึงความสงบ และสีเหลืองหมายถึงความศรัทธา สอง สาดโคลนในเทศกาลโบเรียงมัด ประเทศเกาหลีใต้ จริงๆก็ไม่ใช่การสาดโคลนเสียทีเดียวนะครับ แต่เป็นการลงไปละเลงโคลนมากกว่า เทศกาลนี้ถูกจัดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งแต่เดิมทีเป็นเพียงแค่แคมเปญทางการตลาดของเครื่องสำอางที่ใช้โคลนจากเมืองโพเรียง ที่เชื่อว่ามีคุณสมบัติในการรักษาโรคต่างๆ ได้ดียิ่งกว่าโคลนจากทะเลเดดซีในประเทศอิสราเอล และในครั้งนี้เทศกาลสาดโคลนของเมืองโพเรียงถูกจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ซึ่งรวมแล้วมีนักท่องเที่ยวมาร่วมเทศกาลนี้มากกว่า สามร้อยยี่สิบเก้า คนเข้าไปแล้วนะครับ สาม สาดมะเขือเทศในเทศกาลลาโตมาติน่าประเทศสเปน ในวันพุธสุดท้ายของเดือนสิงหาคมของทุกปี มะเขือเทศกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน จะถูกนำมาใช้ในเทศกาลลาโตมาติน่าในเมืองบูยอน เพื่อให้ชาวเมืองได้นำมาขว้างปาใส่กันอย่างสนุกสนาน โดยเหตุการณ์แปลกๆนี้ได้เริ่มมาจากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในระหว่างการเดินขบวนพาเหรด ได้เกิดเหตุทะเลาะกันของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ได้หยิบมะเขือเทศจากแผงข้างถนนมาปาใส่กัน และในปีต่อๆมา วัยรุ่นต่างก็นำมะเขือเทศมาจากบ้านมาปาใส่กันไม่เลิก จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเทศกาลแปลกๆนี้ครับ สี่ สาดจาระบีในเทศกาลแคสคาโมรัส ประเทศสเปน นี่คือพิธีกรรมที่เกิดขึ้นในวันที่ หกถึงแปด กันยายนของทุกปี โดยเป็นการต่อสู้ของชาวเมืองกัวดิกและชาวเมืองบาซาที่แข่งแย่งภาพศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่าเวอร์เจนเดลาเพดัส โดยเรื่องราวเริ่มมาจากเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนที่แคสคาโมรัส คนงานของเมืองกัวดิกค้นพบภาพศักดิ์สิทธิ์นี้ในดินแดนของเมืองบาซาและเขาคิดจะนำภาพนี้กลับเมืองของตัวเอง แต่ดันมีคนงานของชาวบาซาพบเข้าเสียก่อน จึงเกิดการแย่งชิง และใช้จาระบีที่เป็นสิ่งใกล้ตัวของคนงานสาดใส่กัน ภายหลังเรื่องราวยุติลง คนงานทั้งสองเมืองจึงจัดงานเฉลิมฉลองร่วมกันเป็นเวลาสามวัน ในช่วงปลายฤดูร้อนแทน ห้า สาดส้มในเทศกาล Battle of the Orange ประเทศอิตาลี นี่คือเทศกาลที่คล้ายกันกับเทศกาลสาดมะเขือเทศในประเทศสเปน เพียงแต่เปลี่ยนมาเป็นการใช้ส้มแทน โดยส้มกว่า สองร้อยห้าสิบ ตัน จะถูกนำมาใช้ในเทศกาลนี้เพื่อต่อสู้กัน โดยในแต่ละปีชาวเมืองไอเรียจะมีการแบ่งทีมออกเป็น เก้า ทีม โดยมีการแต่งชุดพร้อมรบเพื่อออกมาใช้ส้มขว้างปาทีมอื่นๆ หก สาดไวน์ในเทศกาลฮาโรไวน์ประเทศสเปน เทศกาลสาดไวน์ก็ถือเป็นเทศกาลแปลกๆ ที่ถูกจัดขึ้นในภูมิภาคลาริโอริจาทางตอนเหนือของประเทศสเปน โดยถูกจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายน ซึ่งเป็นวันของนักบุญอุปถัมภ์ซานเปโดร ผู้คนต่างออกมาสาดกันด้วยไวน์แดงจนร่างกายเปียกชุ่ม มีขบวนพาเหรดและการเฉลิมฉลอง รวมถึงปิดท้ายโดยการชมการต่อสู้กับวัวกระทิงในแบบฉบับของชาวสเปน เจ็ด สาดหมอนในเทศกาล International Pillow Fight Day ในยุโรปบางประเทศและอเมริกา จะว่าสาดหมอนก็ไม่ถูกเสียทีเดียวนะครับ เพราะจริงๆแล้วมันคือการฟาดหมอนใส่คนอื่นๆที่มาเข้าร่วมเทศกาล ซึ่งนี่ถือเป็นเทศกาลที่ไม่ได้เกิดมาจากประเพณีอันเก่าแก่ แต่เกิดจากกระแสบนโลกออนไลน์ จนมีการนัดชุมนุมเพื่อเล่นสนุกกันในหลายๆสถานที่ทั้งในยุโรปและในอเมริกา เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลที่เหมาะสำหรับการย้อนวัยไปตอนเด็ก โดยเอาหมอนมาไล่ตีกันอย่างสนุกสนาน จนนุ่นข้างในแตกกระจายเลยครับ แปด สาดแป้งและไข่ไก่ในเทศกาลเอลเอนฟารินัสประเทศสเปน อีกหนึ่งเทศกาลสาดแปลกๆในประเทศสเปน ที่เกิดขึ้นในทุกๆวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี ที่เมืองเล็กๆในแคว้นไอบี ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่แป้งและไข่เท่านั้น แต่ยังมีประทัดเป็นของแถมอีกด้วย โดยเทศกาลนี้จะแบ่งผู้เข้าร่วมงานออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่ทำการรัฐประหารเมือง และกลุ่มประชาชนที่ต้องต่อสู้เพื่อยึดเมืองคืน โดยผู้ชนะจะมีสิทธิ์ออกกฎหมายอะไรก็ได้ ส่วนผู้ที่ฝ่าฝืนจะต้องเสียค่าปรับ ซึ่งค่าปรับทั้งหมดจะถูกนำไปบริจาคเพื่อการกุศลต่อไปเพื่อจบเทศกาล ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูล จากเว็บไซต์เพชรมายา คิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ